ขอบคุณครับ
ครับกับสวัสดีครับผมช่างยิว N.F Audio Thailand นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมมีชุดเครื่องเสียงมารีวิวนะครับเป็นชุดเป็นเซต 4x4 นะครับเซต 4x4 เบส15นิ้วกลางแหลม12นิ้วนะครับ ผมจะมาเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพง เซตนี้เป็นของหมู่บ้านนะครับผมจะไปส่งของหมู่บ้านเป็นสั่งพิเศษนะครับเริ่มต้นเบส BB นะครับ15นิ้วนะครับเบส BB 15นิ้ว แล้วก็ ตะแกรงห้างเพิงนะครับดอกลำโพง15นิ้วนะครับโครงปั๊มข้างในจะเป็นขอบเหล็กนะครับเพิ่นสั่งพิเศษสั่งเพิ่มขอบเหล็กนะครับเนี่ย ขอบเหล็กไม้อัดนะครับไม้อัด ภูเขานะครับไม้อัดภูเขา สีระเบิดต่อมาจะเป็น กลางแหลมนะครับกลางแหลมจะเป็นPS นะครับ PS 12นิ้วนะครับดอกข้างในเป็นโครงปั๊มนะครับเสียงแหลมหัวจรวดนะครับ แล้วก็ไม้อัดคือกันนะครับไม้อัดงานสีระเบิดครับแข็งแรงทนทานแน่นอนแล้วก็มีเพิ่มเข้ามาคือมีฮอนเข้ามาอีกนะครับอันนี้เป็นของหมู่บ้านนะครับเพิ่นสั่งเพิ่มนะครับแล้วก็มาเบิ่งสายลำโพงนะครับสายลำโพงก็ ด้านหลังนะครับเป็นตู้ PS นะครับด้านหลังเป็นตู้ PS นะครับประมาณนี้สลัก N.F Audio นะครับสายพ่วง สายพ่วงเมตรหนึ่ง2เซนนะครับของกลางของเบสก็2เซนนะครับแล้วก็ของฮอนก็อีก2เซนนะครับสายพ่วงแล้วก็ต่อมาจะเป็น สายลำโพงนะครับสายลำโพง10เมตรนะครับ10เมตร4เซนนะครับ10เมตร4เซนนะครับทั้งเบิด ต่อนำมาเบิ่งชุดเครื่องนะครับชุดเครื่องจะมี mix เป็นปกติเป็น4 channel นะครับแต่เพิ่นสั่งเพิ่มเป็น6 channel นะครับมีของโปรพาสนะครับมีเอฟเฟกต์เสียบ USB Bluetooth ฟังก์ชันครบนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้ มีรุ่นนี้ผมเอาไปใส่โรงงานอยู่ครับหลายคนก็จะเห็นใน Facebook ผมนะครับผมเอาไปใส่โรงงานจริงนะครับเอฟเฟกต์หวานๆเลยครับแล้วก็
Okay.
ปลั๊กโหลดนะครับ ปลั๊กโหลด <coughs> คอร์ดนะครับคอร์ดสองข้างนะครับของโปรพาส แล้วก็ Power Amp นะครับ AB 600นะครับของ N.F Audio นะครับ ของผมเองนะครับเป็น AB 600นะครับ แล้วก็ Power Amp AB 1200นะครับขับเบสคุมพลังขับเบสมานี่เป็น1,200นะครับ ข้างละ2นะครับขับเบสข้างละ2 power เสียงกลางกับครับกลางแหลมข้างละ2นะครับก็แล้วก็ฮอนอีกนะครับแล้วก็ที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มี rack ใหม่อีกนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเพื่อไว้นะครับเพื่ออยากใส่ EQ ใส่ไมค์เพิ่มนะครับ ผมลืมนะครับชุดเนี่ยมีไมค์ลอยพร้อมนะครับมีชุดนี้มีไมค์ลอยพร้อมนะครับแล้วข้างหลังนะครับนี่ สายสัญญาณ ต่อให้ครบเรียบร้อยนะครับนี่ก็สิประมาณนี้โอเคครับมาลองฟังเสียงกันเลยครับบัดนี้
สิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลา ที่ฮักกันก็มีแต่เจ้า ผู้เดียว อย่าอื่นอายว่าสู้ย้อนอายบ่ฮู้เลยว่าของเกี่ยวสื่อตรงจนหมดทางเลี้ยวสิให้อายุจังได้ นอ พิเศษหัวหน่อยเด้อ ขอบคุณครับ ยังช้ำใจบ่ได้ดอกสิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลา ที่ฮักกันก็มีแต่เจ้า ผู้เดียวอย่าอื่นอายว่าสู้ ย้อนอายบ่ฮู้เลยว่าของเกี่ยวสื่อตรงจนหมดทางเลี้ยวเก็บห่วงหัวใจ เอาไว้ บ่อยู่ อายทำหน้าที่ของสามีเหมือนเขาทุกอย่างติดแต่ว่าอาย มาลังคนไหนทะเบียนสมรส เศร้าตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกาย ลักลอบผัวมานอกใจ ส่วนไทยบ้านเอิ้นบักสาดสัว หัวนอกสมรสบ่ได้สนทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า ก็คือเป็นสองรองไพ่ แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ห้องให้ เมื่อผัวเจ้าหัวนอกใจ สิให้อายุจังได้นอ นา ระยองขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ งานเพลงจากพี่ลุงโจยมนินทร์นะครับหัวหน้าคณะสาวน้อยของใจ สิให้อายุจังได้ น้อ
ครับก็สิประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเสียงนะครับ อาจจะบ่ได้ฟังภาพฟังไกลๆนะครับความดังไกลดังค่อยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ พื้นที่โล่งก็สิไปไกลแน่ แต่ว่าถ้าในชุมชนในอันเนี้ยมันก็สิตามนั้นตามนี้นะครับก็ อาจจะไปบ่ไกลปานใดนะครับ แต่ก็ ชุดเนี้ยรับงานได้นะครับเพิ่ม horn เข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้เสียง ประชาสัมพันธ์เสียงกลางเจน เสียงกลางแหลมชัดเจนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่า เราก็ได้ไล่จูนไล่ปรับเอาแน่จักหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้เสียงมัน balance กันนะครับก็สิประมาณนี้ ถ้าท่านใดสงสัยก็สามารถโทรเข้ามาถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0934364183 ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ราคาเดี๋ยวผมยังบ่ตีราคาออกมานะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมถ่ายรีวิวก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมแจ้งเข้า ใต้คลิปนะครับ กดเบิ่งราคาได้นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรผมก็สามารถ add ไลน์ ได้ทั้ง ID และเบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยเข้ามาคุยกันได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ผมเปิดรับ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านว่างยามใดก็โทรมานะครับ ถ้าผมบ่ได้รับสายผมก็สิไล่โทรกลับนะครับ ไล่ตอบทีหลังนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งชุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง N.F Audio Thailand นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำด้วยครับเด้อครับ สวัสดีครับ
Take that. Or will you fucking fight back?